OCEAN LIFE ไทยสมุทรเดินหน้าสู้กับวิกฤตรอบด้าน ด้วยพลังความรัก เร่งเสริมทัพ สร้างศักยภาพการแข่งขันในทุกด้าน เพื่อให้ประกันชีวิตเป็นเรื่องง่าย สร้างนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เข้าใจทุกความต้องการ ช่วยดูแลลูกค้าในทุกสถานการณ์ ผลของความทุ่มเททำให้ OCEAN LIFE ไทยสมุทรสามารถสร้างผลงานด้านต่างๆ ในปีที่ผ่านมาเป็นที่น่าพอใจ เบี้ยประกันภัยรับรวม 15,008 ล้านบาท เติบโต 2% ขณะที่ทั้งตลาดปรับลดลง 0.4% เบี้ยประกันภัยรับรายใหม่ เราทำได้ 2,857 ล้านบาท เติบโต 4%เมื่อเทียบกับทั้งตลาดที่ลดลง 0.5% เบี้ยประกันชีวิตรับปีต่อ 12,151 ล้านบาท เติบโต 1.6% สูงกว่าทั้งตลาดที่ลดลง 0.4% อัตราความคงอยู่ของกรมธรรม์ 86% ขณะที่ทั้งตลาดอยู่ที่ 82% อัตราส่วนความพอเพียงของเงินกองทุน 435% กำไรสุทธิ 1,215 ล้านบาท ผลตอบแทนจากการลงทุน 5% สินทรัพย์ 98,167 ล้านบาท พลังความรักของทุกคนผลักดันให้เราได้รับรางวัลความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจอย่างต่อเนื่อง ทั้งในประเทศและต่างประเทศ รางวัลสุดยิ่งใหญ่แห่งวงการประกันชีวิตไทย จากบริษัทประกันชีวิตชั้นนำของไทยและระดับโลกมากกว่า 20 บริษัท OCEAN LIFE ไทยสมุทรได้รับเลือกเป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีการบริหารงานดีเด่นอันดับ 3 ประจำปี 2021 ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบริษัทประกันชีวิตจากประเทศไทย ที่มีนวัตกรรมโดดเด่น 2 ปีซ้อน จากนิตยสาร Global Business Outlook ประเทศอังกฤษ GBO Awards Thailand the Most Innovative Life Insurance Company รับเข็มกลัดชมรมจรรยาบรรณหอการค้าไทย ประจำปี 2022 ในฐานะที่เป็นองค์กรที่ได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณ จรรยาบรรณดีเด่นหอการค้าไทยในปีที่ผ่านมา และรางวัลองค์กรที่สนับสนุนงานด้านคนพิการในระดับดี ประจำปี 2022 ต่อเนื่องติดต่อกัน 2 ปี OCEAN LIFE ไทยสมุทรเดินหน้าสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จักและรับรู้อย่างต่อเนื่อง ภายใต้สโลแกน รักคือพลังของชีวิต ต่อยอดสู่แนวคิด Love Mindset ส่งมอบพลังความรัก 3 ด้าน เพื่อทุกคนก้าวผ่านทุกวิกฤต Love Your Health รักสุขภาพ เพิ่มภูมิต้านทานให้ชีวิต พร้อมรับมือกับโรคภัยไข้เจ็บในอนาคต Love Your Wealth รักการออมแล้ววางแผนการเงิน เพื่อพร้อมรับมือวิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่ Love the World รักโลก ดูแลสิ่งแวดล้อม ช่วยเหลือสังคม ส่งมอบโลกที่ดียิ่งกว่าให้คนรุ่นต่อไป พัฒนาศักยภาพฝ่ายขายช่องทางตัวแทน ยกระดับจากตัวแทนประกันชีวิต ให้เป็นที่ปรึกษาประกันชีวิต พร้อมดูแลลูกค้าอย่างมืออาชีพ ภายใต้ธีม Ocean Smart สร้างความภาคภูมิใจด้วยรางวัลคุณวุฒิทั้งในระดับประเทศและระดับสากล คุณวุฒิ TOT คุณวุฒิ COT คุณวุฒิ MDRT พร้อมสู้ทุกการเปลี่ยนแปลงด้วยกลยุทธ์ความสำเร็จ 3 ด้าน 1. เพิ่มศักยภาพให้ที่ปรึกษาประกันชีวิตและผู้บริหารการขาย แนะนำการขายเสนอการวางแผนคุ้มครอง ความเสี่ยงให้ลูกค้าตามความต้องการด้วย Needs Based Selling ติดอาวุธให้ที่ปรึกษาประกันชีวิต และพนักงานสาขามีความรู้ด้านการเงิน จนสามารถก้าวสู่การเป็นผู้แนะนำการลงทุนมืออาชีพ ช่วยขยายโอกาสการขาย Unit Linked ส่งเสริมการใช้เครื่องมือช่วยขาย Ocean Smart ให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ผลักดันการขายในรูปแบบ Digital Face to Face ให้เป็นศักยภาพใหม่อย่างถาวร 2. เสริมความสามารถการขายสินค้าที่ปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของลูกค้า เร่งเสริมความรู้ความเข้าใจแบบประกัน ที่เน้นความคุ้มครองชีวิตและสุขภาพพร้อมปรับตัวขยายตลาดสู่ลูกค้าคนเมือง 3. สร้างความยั่งยืนของธุรกิจด้วยอัตราความคงอยู่ของกรมธรรม์สร้างที่ปรึกษาประกันชีวิตรายใหม่นำเครื่องมือดิจิทัลมาสนับสนุนการเก็บชำระเบี้ยปีต่อจากลูกค้า Ocean Life ไทยสมุทรประกาศนโยบายด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืน ภายใต้ชื่อ Sustainable with Love ประกอบด้วยความยั่งยืนด้านสุขภาพ การเงิน สังคมและโลก โดยมี2พลังสนับสนุน คือการสร้างคน มีวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแกร่ง และพันธมิตรร่วมมือสร้างความยั่งยืน โดยมีนวัตกรรมที่สนับสนุนให้โครงการต่างๆสำเร็จโดยง่าย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำธุรกิจ และส่งมอบโลกและสังคมที่ยั่งยืนให้คนรุ่นต่อไป บทสรุปของปี 2022 คือผลของการใช้พลังความรัก หลอมรวมเราให้แข็งแกร่ง พร้อมฟันฝ่าทุกปัญหา อุปสรรค ใช้เวลาที่ผ่านไปอย่างคุ้มค่า เพื่อเร่งสร้างนวัตกรรม เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อสถานการณ์ต่างๆ เริ่มดีขึ้น เราก็พร้อมแล้วที่จะเดินหน้าสร้างการเติบโตอย่างต่อเนื่อง แข็งแกร่ง มั่นคง และยั่งยืน Ocean Life ไทยสมุทรประกันชีวิต รักคือพลังของชีวิต